เพชรเปื้อนคราบโคลนเลนนั้นก็ยังเป็นเพชร เพียงแต่เช็ดคราบไคลก็ใสสุข หากคุณคือเพชรแท้อย่าท้อทุกข์ เพียงแค่ล้มแล้วก็ลุก บุกต่อไป Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง LINE หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นมีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับต้องเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ผมได้เก็บและก็ได้รวบรวม เอามาให้ท่านได้รับชมนะครับก็ พูดถึงมีดหมอนั้นนะครับก็ มีตั้งแต่มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับนะหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยหลวงพ่อเงินแล้วก็ หลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะ ก็ที่กล่าวมาทั้งหมดก็ล้วนแต่เป็นพระเกจิเป็นพระยสงฆ์นะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะในเขตภาคเหนือตอนล่างนะ พูดถึงภาคเหนือตอนล่างก็มีตั้งแต่จังหวัดชัยนาทขึ้นไปนครสวรรค์กำแพงเพชรตากพิจิตรพิษณุโลกแล้วก็ไปยันโน้นนะครับนะจังหวัดเพชรบูรณ์นะ ก็พูดถึงภาคเหนือตอนล่างก็มีหลากหลายนะครับภาคเกจินะครับเหนือจังหวัดนครสวรรค์ขึ้นไปสักนิดนึงก็จะเป็นจังหวัดพิจิตร แล้วก็พูดถึงจังหวัดพิจิตรนั้นเราก็จะนึกถึงหลวงพ่อเงินนะวัดบางคลาน นะครับท่านก็เป็นพระอริยสงฆ์อีกองค์หนึ่งนะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับทางด้าน เครื่องรางต่างๆนะก็ ใครอยู่บนเส้นทางเครื่องรางก็จะทราบกันดีนะ ออกไปสักนิดหนึ่งนะครับก็จะเป็น หลวงพ่อพิมพานะ อยู่อำเภอบรรพตพิสัยนะครับก็ เขตติดต่อกับอำเภอโพทะเลนะครับจังหวัดพิจิตรของเรานี่เองนะ ก็ ท่านก็เป็นที่รู้จักของผู้คนนะครับศิษยานุศิษย์ค่อนข้างที่จะมากมายต้องบอกอย่างนั้นนะ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ได้นำเอานะครับเครื่องรางต่างๆโดยเฉพาะมีดหมอนะ ก็จะมาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ ที่วางไว้นะครับจะเป็นมีดควานช้างขนาดใหญ่นะครับก็เป็น ด้ามไม้แกะสลักพ่อปู่ท้าวเวสนะครับนะท้าวเวสแล้วก็จะเป็น พระนารายณ์อีกด้านหนึ่งนะ แล้วก็วางไว้นะครับบน หน้าจอขณะนี้นะครับเป็นมีดพับนะครับนะคล้ายๆตะกรุดนะของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะแต่ก็จะ วันนี้จะเอามาให้ท่านได้รับชมนะครับก็จะเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะ เป็นมีดปากกานะ ยาวรวมก็อยู่ ประมาณ5นิ้วนะครับรวมด้ามฝักเลย5นิ้วนะ ส่วนเฉพาะใบก็อยู่ที่ 2.5 นะครับนะเป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะ วันนี้จะได้นำมาให้ท่านได้รับชมนะครับเอาล่ะครับวันนี้ก็จะ ไม่ใช้เวลาให้เนิ่นนานนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะ ใช้เวลาประมาณสัก10กว่านาทีนิดหน่อยนะ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบนะครับนะมีดเล่มนี้ขึ้นมาให้ท่านรับชมนี่นะ เป็นมีดปากกานะครับนะเป็นมีดปากกานะยุคต้นๆนะถือว่า เป็นมีดที่ มีมนต์เสน่ห์มากๆเลยนะครับนะเล่มนี้นะ เฉพาะใบนะครับอยู่ที่ 2.5 นะรวมด้ามฝักก็ อยู่ที่5นิ้วนะครับอยู่ที่5นิ้วเนี่ยอันนี้เขาเรียกเป็นไซส์ปากกานะ ก็เอามาให้ท่านได้รับชมนะครับนะปากกาเล่มนี้ก็ มียุคต้นจะถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2450 นะครับนะ เป็นต้นมานะ แต่เล่มนี้ก็อยู่ในช่วง ยุคต้นตอนกลางๆของ หลวงพ่อเดิมนะครับนะ ก็ดูจากหวายก็ขนาดหวายก็ผุแล้วนะครับนะ ก็มีรอยผุแล้วนี่นะเอามาให้ท่านได้ชมนะครับในด้านสัมผัสนะ อย่าลืมนะครับเมื่อท่านไหนเข้ามาติดตามรับชมนะ หากท่านชมแล้วนะครับนะท่าน เห็นว่าดีแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมหรือว่าดีนะครับเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะ หรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อท่านชมแล้วหากท่านติดตรงไหนหรือว่ามีข้อสงสัยอย่างไร ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 0863291496 นะเบอร์ 91496 นะครับโทรเข้ามาได้ทุกวันนะ นะครับอันนี้ก็พยายามจะให้ดูรายละเอียดภายนอกนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูในส่วนของภายในนะ ถือว่านะครับไม่ว่าจะเป็น ฝักนะครับจะเป็นด้ามนะถือว่ายังครบถ้วนนะครับยังครบถ้วนนะ นี่ครับก็เอามาให้ท่านได้ดูนะครับนะ มีดทุกเล่มนะครับนะมาทุกยุคนะครับไม่ว่าจะ เป็นเล่มไหนก็ตามที่ผมได้เลือกมาให้ท่านได้รับชมนะ ก็เป็นมีดที่ ยังอยู่ในความอุดมสมบูรณ์นะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฝักก็ดีจะเป็นแหมรัดฝักก็ดีนะ หรือจะเป็นแหมรัดกันนะครับนะก็ดีนะ ก็ถือว่ายังอุดมสมบูรณ์ยังมีอยู่ครบถ้วนว่ากันง่ายนะ ก็จะ เห็นนะครับถ้าจะ เปลี่ยนไปนิดหน่อยก็จะในเรื่องของสึกหรอนะก็เนื่องจากว่ามีดหมอนี่เป็นมีดที่ได้ ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะครับนะ ก็ ดูสภาพก็ตามกาลเวลานะครับแต่ พูดถึงความแน่นหนาแน่นปึ๊กนะครับไม่มีคำว่าโยกคอนนะ เพราะว่ามีทุกเล่มนะครับนะผมจะเป็นผู้เลือกนะเป็นผู้ที่คัดกรองเข้ามานะครับก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ ยังมีความ เขาเรียกว่าสมบูรณ์นะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็อยู่ที่ 7-80% นะครับนะ ก็ เอามาให้ท่านได้รับชมนะ นี่นะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับจะแน่นนิดหนึ่งนะครับนะนี่นะ เมื่อเราชมภายนอกไปแล้วก็มาดูในส่วนของภายในนะ นะครับเนี่ยก็ที่ท่านเห็นอยู่นะครับใบจะตอก ยันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับนะ ตอกคำว่านะโมพุทธายะเอาไว้นะ เป็นมีดนะครับนะ ขนาดจิ๋วนะครับเป็นมีดขนาดจิ๋วแต่ก็ เรียกว่า มีอักขระเต็มไปหมดเลยนะครับนะ นึกว่าเป็นมีดขวานช้างเลยทีเดียวนะ ด้านนี้จะตอกคำว่ายันตีเอาไว้นะครับนะตอกเป็นยันตีแล้วก็ ตอกเป็น อีบทอิปิโสเรือนเตี้ยเอาไว้นะครับนะก็จะ เป็น เขาเรียกว่าเป็น มงกุฎพุทธเจ้าเลยทีเดียวนะครับนะนี่นะก็ นะ ถ้าเราจะอ่านก็อ่านว่าอิติปิโสนะครับวิเสเสอิอิเสเสพุทธนามิอินะ นี่นะครับก็ตอกไว้ทั้งสองด้านนะครับนะตอกไว้ทั้งสองด้านนะส่วนด้านนี้ก็จะตอกคำว่า อิมีนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอินะก็จะตอกตรงนี้นะครับนี่ เต็มเลยนะครับแล้วก็เติมด้วยตัวอูขนาดใหญ่นะ นะครับนะผมจะ ใช้เวลาไม่เยอะนะครับใช้เวลาไม่เยอะประมาณสัก10กว่านาทีนิดหน่อยอย่างที่ก็ก้าวไปนาทีกว่านะ นี่นะครับนะเต็มไปด้วยคราบไคลนะครับเต็มไปด้วยคราบไคลนะ ก็ เอามาให้ท่านได้ชมให้ท่านได้ดูนี่นะครับเป็น นะมองตรงไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นะครับนะ เต็มไปด้วยความเข้มขลังเลยทีเดียวนะครับเอาล่ะพอเราดูในส่วนของ ภายนอกของฝักนะครับนะภายนอกของฝักนี่ก็มาดูในส่วนของภายในบ้างนะ ก็ข้างนอกที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็ว่าเก่านะ แต่ข้างในนั้นเก่ายิ่งกว่านะครับนี่นะก็ไม้ข้างในมีรอยผุนะครับนะพยายามจะให้ท่านดูทั้งนอกและในนะ อันนี้ก็ ลองเข้ามานะครับนะ วิเคราะห์เจาะลึกกันดูนี่นะ นะครับนะ ก็ เต็มไปด้วยอักขระนะครับเต็มไปด้วยอักขระนะตอบคำว่าอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเส พุทธนามิอินะครับนะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็ตอบคำว่าอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอินะครับนะอีกด้านหนึ่งนะ นี่ครับพยายามจะให้ท่าน อ่านความเก่านะความเป็นธรรมชาตินะครับนะ ลองดูนะครับมีเล่มนี้นะอันนี้ซูมเต็มที่แล้วนะครับนะ หลักๆในการทำคลิปนี้ก็ต้องการให้ท่านได้เข้ามา อ่านรายละเอียดนะครับนะอ่านในเรื่องของ คราบไคลความเก่าความเป็นธรรมชาตินะ นี่นะก็ นะครับนะท่านคงจะ ดูแล้วนะครับนะก็หากท่านมีข้อสงสัยตรงไหนอย่างไรก็อย่าเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะติดตรงไหนถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะเบอร์ 0863291496 นะครับในทุกคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้นะยกเว้นคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับที่ได้ขออนุญาตเอาไว้ ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเกแทนะ นะครับก็จะไม่ได้ตอบนะครับก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามมันก็เป็นคำตอบ ฟังดูผิวเผินนะครับดูเหมือนว่าจะดีนะ แต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับในอันนี้ก็เรียนทุกท่านเอาไว้นะ ส่วนใหญ่คนที่ถามเข้ามาก็ปักธงไว้เพียงคำตอบเดียวจริงๆนะครับก็หมายความว่ามีดผมจะต้องแท้เท่านั้นมีดผมจะต้องทันหลวงประเดิมเท่านั้นนะ หากไปตอบคำอื่นจะไปเป็นปัญหาและไปเป็นประเด็นนะครับอันนี้ก็กราบเรียนทุกท่านนะครับนะ แฟนคลับทุกๆท่านเอาไว้นะ ผมต้องการนะครับก็คือถ้าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็นะครับนะ จะตอบได้ทุกเรื่องเลยก็คือมีดที่อยู่ในหน้าจอเท่านั้นนะหากเป็นมีดของท่านอื่นแม้กระทั่งเป็นมีดของตัวท่านเองนะ ผมก็จะไม่เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับนะจะไม่ไปละเมิดว่ากันง่ายนะครับสิ่งไหนที่มันไม่ใช่ของเรานะ เมื่อเข้าไปตอบแล้วนะครับผมเรียนท่านตรงๆเลยนะเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีจริงๆนะ เป็นคำถามเป็นคำตอบที่ไปทำลายของท่านเองนั่นแหละนะครับนะทำลายตัวท่านเองนะ ตอบดีก็ดีไปตอบไม่ดีก็พังนะอันนี้เป็นต้นนะครับเอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมด12กับ38วินาทีนะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นท่านใหม่หรือจะเป็นท่านเก่าก็ดีนะครับนะอย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชม หากท่านเห็นว่าดีนะครับแล้วก็มีประโยชน์ต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมหรือเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้น ก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะ โดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะครับเมื่อท่านเข้ามาติดตามรับชมหากท่านชมแล้วเมื่อท่านติดตรงไหน หรือว่าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะเบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ